ดาวพุธจะย้ายเข้าราศีกันย์ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศีมาแรงแซงโค้ง ลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวและดาวการงาน จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนตนเอง ก่อนหน้านี้อยู่ในภพวินาศ ชีวิตมีแต่ปัญหา ดีที่เก่งเอาตัวรอดมาได้ พอดาวย้ายจะดีขึ้น ดวงมาแรงแซงทุกคู่แข่ง จากที่เคยทำงานดีแต่ไม่มีคนเห็น จะได้รับการสรรเสริญ ฝีมือเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่นิยมชมชอบ ศัตรูยังมีแต่ไม่กล้าแข่ง เพราะเกรงบารมี ลัคนาราศีมีน ดาวพุธเป็นดาวความรักและดาวครอบครัว จะย้ายเข้าภพความรัก ก่อนหน้านี้อยู่ในภพแห่งอริศัตรู ที่เคยหัวร้อนหัวเสีย จนทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก หรือคนในครอบครัว จะใจเย็นขึ้นทั้งสองฝ่าย อยากหันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจกัน อารมณ์รักมาแรง แซงอารมณ์ร้อนที่ค่อยๆผ่อนลง ทำให้คืนดีกันได้ในที่สุด และลัคนาราศีมังกร ดาวพุธเป็นดาวผู้อุปถัมภ์และดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง จะย้ายเข้าสู่ภพแห่งความเจริญก้าวหน้า ก่อนหน้านี้อยู่ในภพมรณะ ผู้ใหญ่ที่เคยหมางเมิน มีปัญหาก็ไม่ช่วยเหลือ เพราะโดนเป่าหูหนัก จะกลับลำมาฟังความสองข้าง แล้วให้ความยุติธรรม ทำให้มาแรงแซงคู่แข่ง ศัตรูพ่ายแพ้ไป ส่วนคุณก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับคำทำนายค่ะ